สวัสดีครับ วันนี้ Bimmer Boss ก็มีรถใหม่มานำเสนอนะครับคันนี้เป็น BMW 323i SE e46 นะครับคันนี้ปี 2003 จดทะเบียนปี 2004 นะครับ คันนี้เป็นสี Black Sapphire Metallic จากโรงงานนะครับ อันนี้คันนี้เป็นตัว SE นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกันชน M ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลย ไฟหน้าผมได้เปลี่ยนเลนส์ให้ใหม่นะครับสวยๆใสๆเงาๆคันนี้ก็จะได้ล้อนะครับ เป็นล้อ Breyton Vision นะครับ ขอบ 19 ข้างหน้ากว้าง 9 นิ้วนะครับ ข้างหลังกว้าง 10 นิ้ว คันนี้มีกระจก M3 ครับ อันนี้เป็น กระจกที่ไม่ใช่งานที่ขายทั่วไปนะครับ ถ้างานที่ขายทั่วไปเขาจะเป็นทรง M5 นะครับ แต่อันนี้เป็นทรง M3 แบบของ M3 เลยก็คือมันจะเรียวๆนะครับคือทรงนี้ แล้วก็ดูเลนส์นะครับ ที่ตัวเลนส์จะเห็นได้ว่าเลนส์เนี้ยขอบมันจะเป็นขอบไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบพลาสติกนูนขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้มันจะเรียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเรียวกว่า อันนี้คือเป็นทรง M3 e46 เลยนะครับ ไม่ใช่ที่ขายกันทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ คันนี้ข้างในเป็นสีเทานะครับ ปกติ e46 สีดำบ้านเราข้างในจะเป็นสีเบจนะครับ คันนี้เป็นสีเทาเจ้าของสั่งพิเศษมานะครับทางเจ้าของบอกว่าถ้าไม่ได้ภายในสีเบจเขาขอไม่รับรถนะครับ คันนี้ก็เลยได้ภายในสีเทามา ส่วน e46 คันอื่นๆที่ข้างนอกสีดำข้างในสีเทาที่ผมเห็นเคยเจอมาก็จะเป็นพวก 330 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าคันนี้พิเศษยังไง
คันนี้วิ่งมาเพียง 72,232 กิโลนะครับ คันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดมีประวัติ service ที่ศูนย์นะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงปัจจุบัน คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของออกมาเป็นชื่อบริษัทแต่โอนเป็นชื่อบุคคลภายหลังครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรามา test เบาะกันนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลัง กดหน้านะครับ ยกหน้านะครับ ยกหลังนะครับ กดหลัง ปรับเอนนะครับ e46 หัวหมอนเป็นปรับมืออยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เรามาดูกระจกมองข้างกันนะครับ ตอนนี้รถพับอยู่นะครับ เดี๋ยวกดออก ใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงประตูแน่นๆนะครับผม เรามาดู ด้านหลังครับ
ภายในสวยสะอาดนะครับ ผ้าหลังคาเสา A เสา B เสา C ทำให้ใหม่นะครับ เนื่องจากรถ อายุก็ขนาดนี้แล้วกาวมันก็เสื่อมสภาพนะครับ ทางผมก็เลยจัดการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ
คันนี้สีผมก็ได้ทำการส่งร้านเพื่อเข้าสู่ process paint correction นะครับ ก็ขัดสีลงแว็กเคลือบให้อย่างดีนะครับ ก็ทางร้านใช้คนทำ3คนก็ยังใช้เวลา 10 ชั่วโมงนะครับ ขัดให้อย่างดี เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นสปอยเลอร์หลังตูดเป็ด อันนี้เจ้าของเขาเบิกศูนย์มานะครับ ของแท้ ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ e46 ปกติจะแตกกันนะครับพลาสติกตัวนี้ คันนี้ที่ผมเช็คประวัติศูนย์มาเจ้าของเขาเบิกใหม่นะครับ ชิ้นนี้เบิกศูนย์ทำสีใหม่ในศูนย์เลยนะครับ ชิ้นนี้ไม่แตกนะครับ เรามาเปิดท้ายกันครับ ดูชุดเครื่องมือนะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องมือที่มีนะครับตัวน็อตล็อกไม่อยู่แล้วเพราะว่าใส่ล้อแต่งมานะครับถอดไปแล้ว ล้ออะไหล่นะครับคันนี้รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ล้ออะไหล่ยางอะไหล่ครบๆท้ายสวยๆครับเดี๋ยวเรามาดูแบตนะครับคันนี้ มีเซอร์ไพรส์นะครับใต้นี้ ถอดยากนิดนึง นี่นะครับ เห็นอะไรไหมครับ แบตแท้ BMW นะครับ รถต้อง service ถึงจริงๆเข้าศูนย์นะครับขนาดแบตยังเปลี่ยนในศูนย์เลยเดี๋ยวผมใส่อันนี้ทีหลังนะ ว่าขออนุญาตวางไว้ก่อน CD ยังอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะรถเปลี่ยน front เครื่องเสียงมานะครับ แผงประตูสวยๆนะครับเดี๋ยว จะให้ดูว่า ตัวนี้นะครับ ไม่มีแตกนะครับปกติ e46 ที่เจอกันคือตรงนี้จะแตกนะครับ ตรงตัวนี้ ตัวคันนี้ไม่แตกนะครับ safety belt อยู่ครบๆนะครับหลอดไฟติดครบหมดนะครับภายใน คันนี้ทำเครื่องเสียงข้างหลังมาครับ ตรงนี้เป็นลำโพงของ Prism นะครับ คันนี้อีกอย่างนะครับ ใส่ trim อลูมิเนียมมานะครับ ไม่ได้เป็นลายไม้ครับ เป็นเปลี่ยน trim อลูมิเนียมมา ก็จะดู วัยรุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ เป็น trim อลูมิเนียมแท้เบิกศูนย์นะครับอันนี้ เรามาดูเบาะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ข้างยกหน้านะครับ กดหน้านะครับ ยกหลังนะครับ กดหลังนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ ดูนะครับคันนี้ คู่มืออยู่ครบหมดนะครับ แม้แต่ใบนี้ที่ว่าน่าจะเป็นใบโปรโมชั่นตอนที่รถออกป้ายแดงมาว่าเป็นโปรโมชั่น ที่ ซื้อรถใหม่นะครับ ใบยังอยู่เลยนะครับ เป็นพวก โปรโมชั่นโรงแรมนะแต่หมดอายุไปตั้งแต่ปี 46 แล้วครับ ปีที่รถออก ก็ยังอยู่นะครับ ครบทุก อันนี้อยู่ครบหมดนะครับ คู่มือต่างๆ หลอดไฟติดหมดนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับผม คันนี้ก็ เครื่องเสียงของ Pioneer นะครับ ลำโพงหน้าตัวนี้เป็นลำโพงของ Hertz นะครับผม มาดูม่านหลังกันนะครับ คันนี้นะครับกล่องพยาบาลก็อยู่ครบๆเลยนะครับ ของข้างในครบหมดนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูข้างในนะครับ ตรงนี้ปกติมันจะลอกนะครับ ยางมันจะแข็งหมดแล้ว อันนี้ผมจัดการลอกยางและทำสีให้ใหม่นะครับ ส่งไปทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองสตาร์ทกันนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟหน้าปัดติดครบแล้วค่อยๆดับไปนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาสตาร์ทกันนะ ครับคันนี้ก็เครื่อง 6 สูบนะครับ 323 วิ่ง 70,000 มา เครื่อง นิ่งนะครับ เงียบขับ ไม่อืดนะครับ คันนี้ก็ ที่ผมได้ทำไปก็มีเป็น วาโนสนะครับ รถวิ่งมา 70,000 โลนะครับ อายุวาโนสซีลมันอยู่ประมาณ100,000 กิโลอันนี้ผมก็จัดการทำให้ไปเลยครับ ก็ หัวเทียนเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับผม CCV เปลี่ยนให้แล้วของแท้ใหม่เบิกศูนย์ดีซ่าซ่อมให้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่ครับสายคันเร่งนะครับเปลี่ยนเบิกใหม่แท้ให้เลยนะครับ กดคันเร่งนิ่มๆยางรองสายคันเร่งตรงนี้ก็เบิกให้ใหม่นะครับ ท่อนี้นะครับ เบิกศูนย์ ให้ใหม่นะครับของแท้เลย กรองอากาศเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ฟรีปั๊มพัดลมนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ของใหม่ของแท้นะครับอันนี้ เครื่องนิ่งๆนะครับ คันนี้ผมก็ได้เปลี่ยน ประเก็นฝาวาล์วนะครับพร้อมกับ ชุดวาโนนะครับแล้วก็ ประเก็น อ่างเครื่องนะครับประเก็นอ่างเกียร์พร้อมกองเกียร์นะครับ ซีลท้ายเครื่องซีลหน้าเกียร์ซีลท้ายเกียร์ซีลข้างเกียร์เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับผม ยางแท่นเกียร์ ตุ๊กตาเพลากลางนะครับยอยเพลากลาง บุชปีกนกหน้านะครับใส่เป็นยูรีเทนให้ ขับแล้วไม่แข็งนะครับตัวนี้เป็นตัว Street Spec มีประกันให้จากทางผู้ผลิตนะครับ Les Bush ประกันจากผู้ผลิต 18 เดือนแล้วก็มีปีกนกหน้าเบิกของใหม่ให้นะครับ ก็มีบุชยูรีเทนอาร์มหลัง ยางตัวนี้ก็เบิกให้ใหม่ เป็นของเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ คันนี้ของเหลวผมได้เปลี่ยน ให้หมดแล้วนะครับน้ำมันเครื่องใช้ของโมตู 5W30 Fully Synthetic นะครับ สังเคราะห์100น้ำมันเกียร์เป็นของ Valvoline Max Life นะครับตัว Max Life เป็นตัวที่ว่าใช้ได้นาน ก็ตัวนี้ผมก็ใช้ ตัวนี้ให้นะครับเป็น Max Life ตัวรถผมเองก็ใช้ตัวนี้ดีนะครับตัวนี้แล้วก็ มีเปลี่ยน น้ำมัน Power ครับ อันนี้ก็เป็นValvoline Max Life เช่นกันนะครับแล้วก็มีน้ำมันเฟืองท้ายเป็นของ Valvoline น้ำมันเบรกไล่ให้หมดถ่ายให้หมดนะครับเป็นของ Valvoline เช่นกัน แล้วก็ coolant นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ใช้ของ BMW แท้นะครับ BMW Antifreeze นะครับผม ใส่ 2 ขวด coolant สีฟ้านะครับ ตรงสเปค
ภาษีปี 65 นะครับ ทางผมจัดการต่อให้เรียบร้อยใช้กันยาวๆเลยครับ
ครับ เราก็มาทดลองขับเจ้า e46 กันนะครับวันนี้ คันนี้ก็เครื่องสดมากๆนะครับ วิ่งมาเพียง 72,000 กิโลนะครับ คันนี้ก็เจ้าของก็ดูแลรักษา service ในศูนย์ตลอดนะครับ เครื่องเกียร์ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวในศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ ช่วงล่างคันนี้ผมได้จัดการเปลี่ยน ไปตามที่บอกนะครับ ก็คือมี เปลี่ยนปีกนกใหม่แล้วก็ใส่เป็นบุชยูริเทนนะครับ ตรงบุช ปีกนกหน้าและบุชอาร์มหลังนะครับ ถ้าพูดถึงบุชยูริเทนแล้วหลายๆคนก็คิดว่ามันจะแข็งนะครับ ตัวนี้ที่ใส่เป็นตัว Street Spec นะครับ ก็คือเป็นตัว ที่ไม่แข็งของทาง Les Bush นะครับ พอขับจริงๆมันก็ไม่แข็งนะครับ สบายๆไม่ได้แข็งอย่างที่หลายๆคนเขาว่ากัน แล้วก็ขับดีขึ้นพอสมควรเลยครับ เดี๋ยว เราจะมาทดลอง kick down กันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ เดี๋ยวมา kick down กันนะครับ เข้าโค้งนะครับ คันนี้ก็ทำดีซ่าวานอส CCV หมดแล้วนะครับ ตัวพวกนี้คืออายุการใช้งานพวกซีลหรือ O-ring ใน ตัววานอสนะครับมันจะมีอายุประมาณ 100,000 กิโลนะครับ คันนี้ประมาณ 70,000 กว่ากิโล ทางผมก็ทำการเปลี่ยนให้เลยนะครับ ใครได้ไปก็ใช้สบายใจไปเลยครับผม CCV ก็เช่นกันนะครับ อายุการใช้งานจะประมาณ100,000 กิโล ผมก็เปลี่ยนของแท้เบิกสูตรให้เหมือนกันนะครับ
ก็ รถที่เราทำให้ประมาณนี้ก็คือ ใช้งานสบายใจกันยาวๆครับดีซ่าก็ ถึงรถจะวิ่งมาเพียง 72,000 แต่ว่าก็ ยางตัวแวคคัมมันก็ขาดแล้วนะครับก็จัดการซ่อมให้หมดแล้ว ไม่มีอื่นนะครับที่เรา ช่วงล่างก็เห็นนะครับว่ามันก็ เกาะๆนะครับนิ่งๆขับดี คันนี้เบรกก็ดีนะครับ เบรกแรงๆไม่มีสั่นนะครับผม น้ำมันเบรกเราก็ถ่ายให้หมดแล้วใช้ของวาวลีนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Cruise Control กันนะครับกดเปิดนะครับแล้วก็เซตความเร็วที่ 80 นะครับ อันนี้เซตแล้วนะครับปล่อยคันเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รถวิ่งตามความเร็วที่ล็อกไว้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราปิดดีกว่าครับ ปิดแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม คันนี้ผมก็ขอเปิดราคาที่ 389,000 บาทนะครับ ราคาอาจจะดูสูงไปนิดนึงแต่ถ้าเทียบกับ รถที่ได้นะครับผมว่าคุ้มราคามากๆนะครับเพราะว่ารถไม่น้อยขนาดนี้นะครับที่มีประวัติครบแบบนี้ ยังไงหาได้ก็มีไม่ต่ำกว่า 300,000 แน่นอนครับ แล้วรถที่ได้มาเนี่ยยังไงก็ต้องมีเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า คุ้มไหม แต่ส่วนตัวผมบอกได้ว่าคุ้มมากนะครับ ถ้าใครที่เคยทำเคยใช้รถพวกนี้จะรู้นะครับ ก็ วันนี้ Bimmer Boss สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ